มา โซดา น้ำอยู่นี่ หอมอยู่ มา แล้วเราก็จะมาตักใส่แก้วกันเลย เปิดโซดา เอาอันนี้ก่อน เติม หาช้อนก่อน เจ๋งอันนี้ นี่ โอ้ ว้าว น่ารับประทานบ่ น่ากินไหม ดู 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 หอมมะนาว ชิมหน่อย อร่อย อร่อยมะนาวเนี่ย <laughs> น้ำก็ออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะ นี่ ก็ใส่น้ำแข็งด้วย แล้วก็เปิดโซดา เปิด เปิดสิ ปุ๊บ แล้วมันเปิดด้าน สำเร็จ โอ้โห โซดาอะไรสักอย่าง เทโซดาลงไป ว้าว โอ้ ท่านผู้ชมดู สีสวยมาก เดี๋ยวมาคนกันเถอะ หอม อร่อย สดชื่นด้วย ลองเอาไปทำตามดู น้ำแข็งหน่อย น้ำแข็ง น้ำแข็ง อร่อยด้วย ท่านผู้ชมลองทาน ลองทำ ลองทำ ไม่ใช่ลองทาน นี่ แล้วก็คน คน ใส่มะนาวอีกนิดนึง อร่อยดี อร่อยดี อร่อยดีนี่มันกะทิไม่เหรอ คนละเรื่องกันแล้ว โอ้โห ก็คน คน น่ากินมาก อร่อย ลองไปทำตามกันได้นะ ปรุงน้ำตาล ปรุงเกลืออีก แล้วแบบทำให้มันหวาน หวานเยอะนะ เพราะมันเป็นน้ำเครื่องดื่มมันต้องหวานนะ ส่วนกาแฟก็ขมนะ <laughs> เครื่องดื่มส่วนใหญ่มันหวาน อร่อย สดชื่นด้วย สดชื่นมะนาว มะนาวนี่ใส่สักสองลูก ถ้ามะนาวไม่ค่อยมีน้ำก็ใส่สักสามลูกนี่แหละ กลิ่นตะไคร้ออก ลองดูดตะไคร้ดู นี่นะ ตะไคร้ กินแล้วจะติดใจ แข็งนิดนึง อร่อย ไป อร่อย อร่อย ใบมะกรูด แล้วก็ดูน้ำ แล้วก็ดูด้านล่าง อร่อย ขนลุก <laughs> ดูฟันนี่ดิ โอ้โห คม โอ้โห กูเป็นสัตว์ประหลาดแล้วที่แบบ อะไรนะ ที่ฟันแบบแหลมอยู่ด้านเนี่ย ของข้างอ่ะ เออ อื้อหือ สุดจริงๆ ใส่เพิ่ม ใส่เพิ่มดู ฟูฟูฟูเลย เก็บว่าแล้ว โซดาทุกชนิดทำได้ ยิ่งใส่โซดายิ่งอร่อย ยิ่งใส่เยอะเท่าไหร่ยิ่งอร่อย แต่ห้ามใส่เยอะเกินไปนะ เดี๋ยวมันแค่รสชาติซ่าๆ แบบเปรี้ยวๆ แบบเนี้ย โซดาเปล่าๆ เปรี้ยวๆ แล้วมัน ก็น้ำเปล่าอัดแก๊สนี่ <laughs> อร่อย สุดๆ น้ำแข็งละลายหมดละ <laughs> อร่อย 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 ลองไปทำกันตามดู อื้อหือ อิ่มไหมเนี่ย <laughs> กินสมุนไพรเยอะๆ โควิด รักษาโควิดหายแน่นอน ถ้าเราไม่รู้ตัวนะ ว่าเราติดโควิดอ่ะ กินไปเถอะ ไข้ขึ้นไหมเนี่ย กิน <laughs> ล้อเล่น ก็สำหรับคลิปนี้ผม NP Gamer ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ที่ผมทำน้ำสมุนไพร น้ำเครื่องสมุนไพรโซดานะ แต่ผมไม่ใส่พริก เพราะมันจะไม่เข้ากับน้ำที่เราเป็นน้ำหวานๆ แล้วแบบเนี้ย เพราะมันจะกลายเป็นต้มยำ แต่ถ้าเอาไปต้ม มันก็จะกลายเป็นต้มยำ ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย